ธรรมชาติ ดนตรี กีฬา ปรัชญา และศิลปะ คือส่วนผสมที่มีคุณูปการต่อหลักความคิดของคน นั่นคือสิ่งที่หลวงพ่อพระราชญาณกวี หลวงพ่อผู้ซึ่งตั้งใจใช้องค์ประกอบต่างๆ เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธศาสนา ด้วยการฝากไว้ผ่านเด็กๆ และเยาวชนที่เป็นลูกศิษย์ของท่านครับ
สีน้ำเนี่ยจะต้องลงน้ำให้เปียกให้แฉะให้ฉ่ำ ให้สดชื่น สีเนี่ยมันเป็นตัวกำหนด อารมณ์ของมนุษย์ มีสองแบบวาดให้เป็นรูปร่างกับวาดให้เป็นสีสัน อันนี้ไม่เป็นรูปร่างแต่เป็นสีสันใช่ไหม ปื้มชอบแบบไหนอ่ะ
หนูชอบธรรมชาติค่ะ สวยดี
แล้วทิกเกอร์ล่ะ
ได้หมดครับชอบหมดทุกแบบครับ
มันต้องมีบางอย่างดิ ส้มตำก็จะเอา ไก่ย่างก็จะเอา โอเค อาจารย์ชอบศิลปะเพราะว่า มันเป็น วิธีบำบัดชนิดหนึ่ง มนุษย์ของเราเนี่ยจะต้องมีปัญจวิทยา ปัญจวิทยาคือความรู้5ประการนี้จะทำให้ชีวิต มีความสุขได้แก่ธรรมชาติดนตรีกีฬาปรัชญาศิลปะ ศิลปะนี้เป็นส่วนหนึ่งเฉยๆนะดนตรีหลวงพ่อก็ชอบนะ กีฬาก็ชอบเช่นโยคะนี่เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะ ดนตรีก็หมายถึงเราฟังเสียงนก เสียงจักจั่น เสียง ไก่ขันเสียงธรรมชาติ ก็เป็นดนตรีได้นะ
กิจวัตรในทุกๆวันของท่านพระราชญาณกวีนั้นนะครับ นอกจากปฏิบัติภารกิจต่างๆตามหลักของพระสงฆ์แล้วท่านยังแบ่งเวลามาสอนเด็กๆวาดภาพและเรียนหนังสือซึ่งการสอนหนังสือของท่านนั้น ไม่นะครับจะไม่เหมือนโรงเรียนที่ไหน เราจะไม่ได้เห็นห้องเรียนไม่เห็นกระดานดำ จะมีแค่เพียงแปลงผัก ฟาร์มไก่ หญ้าฟางและสวนดอกไม้ครับ
หลวงปู่ครับพอดีผมอยากทราบประวัติของหลวงปู่อะครับ
อยากทราบไปทำไมครับ
เวลาใครถามผมจะได้ตอบถูกครับใน
<laughs> เอ้ยลูกศิษย์วัดก็อยากจะรู้จักประวัติหลวงปู่ใช่ไหมล่ะหลวงปู่ก็ เกิดที่จังหวัดอุดรธานีบวชเป็นสามเณรตอนอายุ 12 ขวบอยู่วัดตอนอายุ 11 ขวบ ตอนนั้นจบป.4 แล้วเนี่ยโยมพ่อ ก็เสียชีวิต โยมแม่ก็เลย เอาไปถวายวัดเนื่องจากว่าวัดนั้นโยมแม่ได้ถวายที่ดินส่วนหนึ่ง เป็นสร้างวัด ด้วยกันกับเพื่อนๆของโยมแม่นะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นหลวงปู่ก็เริ่มเรียนหนังสือธุดงค์อยู่ 4-5 ปีนะจนกระทั่งอายุ 15-16 แล้ว มาเรียนหนังสือมาอยู่กับหลวงปู่จันศรี เรียนจนกระทั่งจบ ประโยค 9 เลยนะ
ครับผม
จบปริญญาตรีเลยนะ ทำงานอีก 8 ปีถวายวัดถวายสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย จึงได้ไปเรียนหนังสือที่ประเทศอังกฤษ กลับมา ทำงานที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก เพราะว่าวัดพระรามเก้าสร้างพอดีเลยตอนนั้นหลวงปู่ก็มาทำงานที่นี่
สำหรับวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นวัดที่แสดงถึงความพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างแท้จริงครับ และที่สำคัญ หลวงพ่อพระราชญาณกวียังมีความตั้งใจใช้วัดแห่งนี้ ในการสร้างแหล่งความรู้และเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เป็นทายาทในการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อพระราชญาณกวีท่านได้เติบโตมากับพระพุทธศาสนาครับ
หลวงปู่นี่ชอบอยู่วัดป.3 ป.4 นี่อยู่วัดกับหลวงลุง เพราะว่าวัดมันอยู่ใกล้บ้านใกล้โรงเรียน มันมีความสุขมากไปอยู่วัดมีขนมเยอะ เหมือนทิกเกอร์เนี่ยชอบเป็นเด็กวัดเพราะอะไร
ผมคิดว่าการที่ได้มาอยู่วัดนะครับผมก็คิดว่าผมได้มีบุญมากกว่าคนอื่นได้มาช่วยงานวัดหลายๆ
นานเห็นไหมคิดเหมือนหลวงปู่เลย ตอนนั้นอายุ36 ปี
โอ้โหครับ
อายุ36ปีเนี่ย กำลังขยันกำลังคิดงานคิดนั่นคิดนี่ทำไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
กำลังวัยรุ่นอยู่เลยนะ
วัยรุ่น <laughs> โอ้โห จะวัยรุ่นได้ไงนี่วัยรุ่นนะ ปู่ก็เหมือนกับว่า กำลังใจมีมากตอนนั้นนะอยากจะช่วยเหลือ
รู้สึกฮึด
เด็กเยาวชนฮึดครับหลวงปู่ก็เริ่มโครงการปลูกรากแก้วศาสนทายาทโดย ให้ทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรที่มาบวชเยาวชนที่มาบวชเป็นเณร ยากจน ลำบากขาดแคลนกำพร้า พ่อแม่บางคนไม่มีบ้าน เราอุปการะหมดเลยจับมาบวชเณรแล้วก็เลี้ยง นี่คืองานภาระงานของหลวงปู่ก็ทำไปสร้างทั้งโรงเรียนสร้างทั้งคน
เพราะการที่จะสร้างศาสนาทายาทขึ้นมาจะต้องเติบโตมาพร้อมกับสิ่งแวดล้อมที่ดี ที่ทำให้เด็กๆและเยาวชน ได้รู้จักชีวิตที่พอมีพอกินและพึ่งพาตัวเองได้ครับ และนี่ก็คือสาเหตุที่หลวงพ่อพระราชญาณกวีได้สร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อบอวลไปด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเพื่อจะถ่ายทอดให้เด็กๆและเยาวชนได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตแห่งธรรมชาติ
ความสุขที่หลวงปู่ได้ให้กับเด็กๆที่ได้มอบกับเด็กๆเนี่ยครับหลวงปู่ได้ความสุขอย่างไรบ้างครับยังไงบ้าง
มันเหมือนความสุขที่หลวงปู่เห็นเด็กๆเจริญเติบโตเนี่ยมันเหมือนกับ คนสวน ปลูกผัก คนสวนปลูกดอกไม้ ทุกครั้งที่ดอกไม้มันเบ่งบานทุกครั้งที่มะนาวออกลูกทุกครั้งที่แตงกวาออกลูกถั่วฝักยาวออกลูก
มันจะสมบูรณ์แบบออกมา
โอ้โหมันมีความสุขมาก
ครับ
ฉันใด ทุเรียนออกลูกมังคุดออกลูก เงาะลำไยออกลูก
เรียกว่ามันได้ผลไป
มีความสุขฉันใดนั่นแหละหลวงปู่ก็เห็นว่าลูกหลานที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยโตขึ้นมาโตขึ้นมาโตขึ้นมา วันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นผลหรอกเพราะว่าโครงการหลวงปู่ทำมา17ปีเอง17ปีนี่ก็ จบปริญญาธรรม9ประโยคก็มากจบด็อกเตอร์ก็มีจบปริญญาตรีปริญญาโทเป็นครูบาอาจารย์ก็มากนะยังแบเบาะอยู่ก็มีนะ <laughs> เขาเอามาฝากเรามารับมา ก็คิดว่าเขาจะโตขึ้นมา ด้วยคุณภาพ
เพราะโลกจะสามารถอยู่ได้อย่างสงบและร่มเย็นต้องประกอบสังคมที่เต็มไปด้วยคุณภาพ ส่วนสังคมคุณภาพมักจะเกิดขึ้นได้จากคน โดยเฉพาะเยาวชนที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ แต่ในทุกย่างก้าวที่เติบโต เราจะต้องสอนและสร้างความแข็งแกร่งให้พวกเขา ทั้งทางกายและใจ ซึ่งพระราชญาณกวีก็ผลิตเหล่าศาสนทายาทรากแก้วได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของพุทธ Cool ในตอนนี้ครับ พระราชญาณกวี ผู้สร้างศาสนทายาทรากแก้ว เรื่องพุทธพุทธของคนคูคู